โอเคครับ ก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับซีเรฟซีหนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มา เล่นในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ WarZ กันเช่นเคยนะครับ แต่เป็น WarZ แนวเกาะเหล็กนะครับ นี่แนวเกาะเหล็กนะครับนี่ แอดมินได้ซับของมาแล้ว เดี๋ยวเราใส่กันเลย เพื่อไม่ให้มันช้านะครับ โอเค magazine ไว้นี่ได้ครับ โอเคนะครับ เอ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรีเลือดฟรีนะ กดทีเดียวมันจะรีเลือดฟรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของฟรีนะ ก็จะได้ดาบมากับไอ้นี่นะครับ ของกินของกินนะครับ โอเค ของกินในเรื่องของตัวนี้ก็จะเป็น อะไรไม่รู้อะนะครับ น่าจะตายยากนะ เพราะของที่นี่ราคาแพงมากนะ นะครับ โอเค ก็แพงอยู่อะนะครับ เงินก็ได้มาเยอะนะครับ โอเน็ต นี่ครับ คนเล่นประมาณแปดคนน่ะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโลกเก็บของก่อนนะครับ นี่ ที่ค้างเมื่อกี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ ไอ้สตันอยู่ว่าเป็นที่เน็ตอะไรนะครับ นี่ นี่ครับก็จะเป็นกล่องต่างๆนะครับ ก็ยังมีสอนตรงนี้ว่าทับอะไรทับ L O C K กล่อง กล่องทับกล่อง L O C K นะครับ นี่ ทับกล่อง L O C K ก็สามารถนี่ได้นะครับ เป็นการเซฟของในกล่องนะ พูดถึงเซิร์ฟนี้ก็คนเล่นเยอะนะครับ ทุกคนก็มาลองเล่นดูได้นะครับ โอ้โห เอ็น แอล เอ็ม โอเคนะครับ ทุกคนก็มาลองเล่นดูได้นะครับ ถือว่าเซิร์ฟมาตรฐานอยู่นะครับ โอเค เราจะมาดูในเรื่องของ พรีเมียมสำหรับสายเติมเท่านั้นถึงจะเข้านี่ได้นะ ฟาร์มพรีเมียมนะครับ อันนี้จะเป็นฟาร์ม เอ้าคนมันหายไปไหนหมดแปดคนนี่ เน็ต เน็ตเซิร์ฟมันไม่ค่อยดีเนี่ย ไม่รู้ว่าเน็ตเซิร์ฟหรือเน็ตผม นะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งอะ เอ้ย โห จะหายังไงให้เจอเนี่ย โอ้โห โอ้ย ที่ ที่นี่ก็เต็มเลยนะ โห ทุกคน เต็มเลยอะ ที่ป่าใหญ่มากนะ แล้วเวลาเราหาคนเราจะหาไงวะเนี่ย นะ เออ แต่ถ้ามีคนก็น่าจะมันน่าดูเลยนะครับ อันนี้มารีวิวเซิร์ฟแบบ เซิร์ฟมันไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ก็ ดูท่าน่าจะสนุกเพราะคนเล่นเยอะมากนะครับ โอ้โห กว่าจะออกได้ เซิร์ฟมันก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวไป ฟาร์มพรีเมียมดูนะ นี่เราจะไป ลองฟาร์มพรีเมียม เน็ตมันไม่ค่อยดีอะทุกคน เน็ตมันไม่ดีนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็มารีวิวคร่าวๆดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เน็ตมันไม่ดีนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตผมหรือเป็นที่เน็ตบ้านนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นที่เน็ตบ้านหรือเป็นที่เน็ตเซิร์ฟนะครับ โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มีมารีวิวคร่าวๆเฉยๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืม ไปดู Home Sweet Home ที่ผมจะลงด้วยนะครับ ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะ